Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดสุดคุ้ม โดนใจ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman X อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะคะว่าจะเติมเกมอื่นๆ ผ่านเว็บไซต์ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ด้วย พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกม 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมง่าย เติมเข้าไว ต้อง Richman Shop
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้บั๊กเข้าไปเล่นเกมไม่ได้นะครับผมสำหรับเกม Warzone Mobile นะใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆสำหรับเกม Warzone Mobile ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมติดปัญหามากๆครับทุกคนก็คือเข้าไปเล่นเกมไม่ได้นั่นเองนะมันจะขึ้นจอกระพริบแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนมันเข้าไปล็อกอินไม่ได้นะแล้วคือผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากเสียงกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับผมก็ผมจะมาสอนวิธีการแก้กันนะครับผมอันดับแรกนะครับทุกคนเพื่อนๆต้องล็อกเอาท์ ID จากเกมนี้ก่อนนะครับผมก็มีวิธีเดียวครับก็คือต้องลบทิ้งแล้วโหลดใหม่นะพอลบแล้วโหลดใหม่เสร็จนะครับผมเพื่อนๆก็เข้าไปโหลดทรัพยากรภายในเกมให้เรียบร้อยนะพอเพื่อนๆโหลดเสร็จให้เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้นะก็คือหน้าล็อกอินนั่นเองนะครับผมสำหรับบางเครื่องนะครับผมลบแล้วโหลดใหม่แล้วหายนะแต่สำหรับบาง ID เนี่ยมันไม่หายนะครับผมอย่างเช่น ID ผมนะครับทุกคนลบแล้วโหลดใหม่ก็ยังไม่หายนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมเห็นเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับที่ ID ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวที่ผมเคยเล่นเกมใน PC หรือเปล่านะครับผม ผมก็เลยมีทางเดียวนะครับผมก็คือต้องสมัครใหม่เท่านั้นนะครับทุกคนเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะผมไม่ได้ให้เพื่อนๆทิ้งรหัสเก่านะครับผมผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นรหัสใหม่ชั่วคราวไปก่อนนะครับผมเพราะ ID เราเนี่ยมันบั๊กอยู่นะครับผมก็ผมก็จะให้เพื่อนๆเล่น ID ใหม่ไปก่อนนะ ID เก่าเนี่ยแล้วก็พักเก็บไว้ก่อนนะครับผมพอมีอัปเดตขึ้นมาเนี่ยผมจะมาบอกให้นะครับผมว่าอ่ะ ID เก่าเราเล่นได้แล้วนะครับผมก็คือวิธีการเล่นล่าสุดตอนนี้ก็คือได้แค่สมัคร ID ใหม่เท่านั้นนะครับผมสำหรับของผมนะสำหรับเพื่อนๆอาจจะเข้าได้ก็ได้นะครับผมเพื่อนๆลองล็อกอินดูนะถ้าสมมติไม่ได้เนี่ยก็ลองสมัคร ID ใหม่ไปเล่นกับเพื่อนๆก่อนนะครับผมแล้วรอตัวเกมอัปเดตใหม่เนี่ยก็เพื่อนๆสามารถเอา ID เก่าเนี่ยกลับมาเล่นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหนทางสุดท้ายครับทุกคนในการที่เราจะได้เล่นเกม Warzone Mobile นะเดี๋ยวผมก็จะมาสร้าง ID ใหม่ให้ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็กด Play ไปเลยครับ นี่ครับพอเรากด Play ปุ๊บมันก็จะให้เราใส่ username นะครับผมเพื่อนๆก็ใส่ชื่อไปได้เลยนะ คือต้องบอกก่อนนะครับผม ID อันนี้จะเป็น ID แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับผมคือเข้าไปปุ๊บมันจะไม่ได้ล็อกเอาท์หรือว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผมทุกอย่างตั้งค่าปุ่มความไวเนี่ยเราต้องตั้งใหม่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่ชื่อก่อนนะครับทุกคนตั้งเป็น POC Glass YT ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรหัสน้องของผมนะรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเกมมันก็จะเข้าให้นะ แรกๆมันเหมือนจะบั๊กอยู่นะครับทุกคนเพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะครับผมต้องเข้าไปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับรอสักครู่นะ นี่ครับทุกคนเราเข้ามาเรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพิ่งตกใจนะครับผมถ้ามันค้างหน้านี้นะต้องรอมาโหลดแป๊บหนึ่ง นี่ครับแป๊บหนึ่งนะทุกคนมันเหมือนจะบั๊กใช่ไหมแต่มันไม่บั๊กครับผมมันโหลดอยู่นะ นี่มาแล้วครับผมแค่นี้เราก็จะเล่นได้แล้วนะครับผมย้ำก่อนนะครับผมว่าอันนี้เป็น ID ใหม่เท่านั้นนะเราอาจจะโหลดทรัพยากรไว้เลยก็ได้นะโอเคครับเดี๋ยวมันจะโหลดให้นะครับผมเพื่อนๆก็รอสักครู่หนึ่งครับรอให้ตัวละครขึ้นก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยไปปรับแต่งต่างๆนะ เราสักครู่ครับทุกคนเราต้องใจเย็นๆนะเราก็ทำการลบ map ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะมาแล้วครับทุกคนเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วก็สามารถเล่นเกม Warzone ได้แล้วนะครับผมแต่ก็เป็น ID ใหม่ครับทุกคนน่าเสียดายนะ ID เก่าไม่สามารถเล่นได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราเล่น ID ใหม่ไปก่อนนะ ID เก่าเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเล่นกันนะครับทุกคนแล้วก็ตั้งค่าต่างๆภายในเกมเนี่ยจะหายหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆต้องตั้งใหม่หมดเลยนะไม่ว่าจะความไวปุ่มควบคุมนะครับผมแล้วก็ setting ต่างๆเนี่ยหายหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆอยากรู้นะครับผมว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันตั้งค่าเนี่ยมันตั้งค่ายังไงมันชื่ออะไรบ้างแล้วก็มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมผมก็ได้ทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ตรงขวามือแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมก็จะเป็นอัปเดตการตั้งค่า Warzone Mobile นะครับผมเป็นภาษาไทยเป็นแพทล่าสุดเลยนะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวิธีการแก้บั๊กเข้าไปเล่นเกมไม่ได้นะครับผมสำหรับเกม Warzone Mobile ในแพท 4.1.0 นะครับผมก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมใครมีปัญหาอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมมาพูดคุยกันได้นะเราไว้เจอคลิปหน้านะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ